บาย <laughs> เย้ยกับเมียนั่นจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย
บายบาย บายบาย เฮ็ดหยังบาดนี้ บายบาย สิของสิไปไส บายพี่หลอก บายพี่หลอก ลุกขึ้น ตกตาย
มดกัด
มดกัดบ่ ลุกขึ้น มดกัด
ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้น
อ่ะ บายบาย เอานั่ง นั่ง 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 บายบาย
เอ้า ได้อาบน้ำอีกนะนี่
พี่หลอก
บายบายผีหลอก
ภาษาหยังวะพี่หลอก
บายบายผีหลอก
พิมพ์ พิมพ์ อย่าพาน้องออกไปนะมด อย่าไปตามเขา
มาขึ้นกระสอบเร็ว ให้พี่พิมพ์ลากเร็ว
นี่ ฮะพี่ ให้เจ๊ลาก จักหน่อยก็กลับ เห็นไหม มันกำลังอาบน้ำอยู่
กลับไปส่งพิมพ์บ่
บายบาย
กลับไปส่งให้พิมพ์
บ่ นอนในบ้าน เพราะว่าเจ๊ไปจังหัน
ติ โอ้ โอ้ย
บายบาย
มื้ออื่นแพรวาก็ต้องได้ไปจังหันแล้วนะ
ไว้น้องมันลุกบ่ได้
บายบาย พูดพิมพ์ พิมพ์เคาะ ไปละ ไปละ
พิมพ์ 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 อย่าพาน้องไปใกล้น้ำลูก
อย่าพาน้องไปใกล้น้ำ เอาไปเคาะเสาออกแค่ยัง
โอ้ย พ่อออกมายัง นั่น นั่น ไปเคาะหลักกล้วยพ่อออกมายัง
มันออกอยู่แล้ว
พี่เอามาทิ่มได้พี่
มันออกอยู่แล้ว อยู่ไส เห็นเคาะอยู่
เอาเสียมลงไปว่าหัน
ดิ
มันสิถือหัว นั่น นั่น นั่นล่ะ มันสิเอามือ
พี่มาอาบน้ำนะบ่
อาบแล้ว
อาบแล้ว อาบแล้วเนี่ย อาบอีกแน่
น้องก็อาบแล้ว
น้องก็อาบแล้ว อ่ะ พี่น้อง
ลมวีวีมาแล้วเด้ กินเริ่มหนาวแล้ว
ใกล้หนาวแล้ว บ้านทุ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ